สวัสดีครับสำหรับวันนี้ครับเรามาติดตามทีมชาติไทยนะครับในวันพรุ่งนี้เนี่ยทีมชาติไทยจะลงสนามแข่งขันแล้วนะครับในนัดชี้ชะตาช้างศึกเจอกับทางด้านของศรีลังกานะครับแต่ต้องบอกเลยครับว่านี่คือชุดที่ท็อปที่สุดแล้วสำหรับแอนโทนีฮัตสันจะจัดได้นะครับคือต้องบอกเลยครับ สิบเอ็ด line up ผู้เล่นตัวจริงเนี่ยใส่สุดแบบเก็บ สาม แต้มกลับบ้านแน่นอนละครับซึ่งเฮดโค้ชแอนโทนีฮัตสันยืนยันไม่มีอะไรต้องกังวลนอกเหนือจากเก็บชัยชนะเท่านั้นนะครับอ่ะถ้าหากว่าชื่นชอบยังไงฝากติดตามกันได้นะครับโดยการกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับเอาละครับสำหรับทีมชาติไทยเนี่ยนะครับก็เดินทางถึงที่ศรีลังกาเรียบร้อยแล้วนะครับต้องบอกเลยครับว่าสภาพอากาศเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างจากบ้านเรามากนะครับ สามสิบ สามสิบเอ็ด องศานะครับซึ่งช่วงเวลาการแข่งขันเนี่ยจะคิกออฟกัน ห้าโมงสิบห้า ตามเวลาของประเทศไทยแต่ถ้าหากว่าไปดูตามเวลาของที่ศรีลังกาแล้วเนี่ย สามโมงสี่สิบห้า แล้วครับต่างกันชั่วโมงครึ่งนะครับโอ้โหแบบนี้เนี่ยต้องบอกเลยครับว่าร้อนสุดๆน่าจะอยู่ในช่วงประมาณสักสามสิบกว่าองศานะครับแล้วแดดมันแรงไงแต่ผมไปเช็คมาล่าสุดเลยนะคือวันนั้นเนี่ยสภาพภูมิอากาศเนี่ยที่ศรีลังกาเนี่ยอาจจะมีฝนตกก็เป็นได้นะครับเพราะว่ามันขึ้นถึง เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยซึ่งแน่นอนแหละครับมันอาจจะช่วยได้นะในเรื่องของอุณหภูมิความร้อนเนี่ยว่ามันเอ้ยมันจะร้อนมากหรือร้อนน้อยเนี่ยก็หวังว่าถ้าตกเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ตกเยอะมากนะครับเพราะเราจะแข่งกันวันอังคารใช่ไหมช่วงเวลาที่ฝนตกเนี่ยมันหลังเที่ยงไปแล้วอาจจะมีฝนเข้ามาช่วยทำให้มันไม่ร้อนมากอะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่ามันจะเป็นยังไงเราต้องลุยเก็บสามแต้มนะและที่สำคัญเลยนะครับนัดนี้เนี่ยมีผลมากๆนะถ้าหากว่าเราเก็บสามแต้มได้แล้วแต้มเราจะพุ่งขึ้นไปอีก สี่จุดเจ็ดเจ็ด คะแนนรวมเป็น หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสามจุดสองหก คะแนนนะครับและมีโอกาสยึดอันดับ เก้าสิบสี่ ของโลกใน FIFA World Ranking ครั้งถัดไปเนี่ยเลยทันทีซึ่งจะเป็นอันดับโลกที่ดีที่สุดในรอบ สิบเจ็ด ปีเลยนะตั้งแต่รั้งอันดับ เก้าสิบสาม ของโลกในเดือนมิถุนายนปี สองพันแปด นี่ก็ สิบเจ็ด ปีนี่คือชุดที่ดีที่สุดนี่คือชุดที่เราจะสามารถคว้า สาม แต้มได้แต่ต้องบอกเลยนะว่าถ้าหากว่าเพลี่ยงพล้ำเสมอขึ้นมานี่ลบเจ็ดนะจ๊ะคือลบ เจ็ดจุดเจ็ดสาม ลบโหดอยู่เหมือนกันและถ้าแพ้เนี่ยลบ ยี่สิบ นะไม่อยากจะคิดเลยนะครับคือถ้าลบ ยี่สิบ เนี่ยอันดับของ FIFA World Ranking ไทยเนี่ยมันจะไปตรงไหนไม่รู้เลยนะแต่ที่แน่ๆทะลุร้อยแน่นอนนะครับอ่ะมาดู สิบเอ็ด line up ผู้เล่นตัวจริงชุดที่ดีที่สุดจัดเต็มที่สุดท็อปที่สุดของแอนโทนีฮัตสันจะจัดได้แล้วครับคือเห็นจากนัดแรกมาเนี่ยเราก็พอจะคาดการณ์กันได้แล้วนะครับว่าแท็กติกวิธีการเล่นแนวทางของแอนโทนีฮัตสันเนี่ยจะมีตรงไหนเป็นแบบไหนอย่างไรบ้างอย่างผู้รักษาประตูเนี่ยทางแอนโทนีฮัตสันเนี่ยไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงแน่นอนแล้วล่ะครับเพราะว่าใช้ปฏิวัติคำไหมเนี่ยยืนยาวทั้งสองครึ่งอยู่แล้วถ้าหากว่าจะเปลี่ยนก็ต้องลองใช้ ลองเอามาดูซิว่าเป็นยังไงตอนนี้เป็นผู้รักษาประตูที่น่าจะเชื่อมั่นมากที่สุดแล้วก็ได้ลงเต็มเกมตั้งแต่เกมแรกอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วไม่มีคำถามเลยว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงตรงนี้หรือไม่เนี่ยนะครับแล้วก็มีจังหวะเซฟสวยๆด้วยถ้าหากว่าไม่เซฟเกมกับสิงคโปร์เราอาจจะถูกตีเสมอก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นปฏิวัติคำไหมเนี่ยยืนหนึ่งนะครับตรงตำแหน่งนี้ขณะที่แนวรับครับทางด้านซ้ายเนี่ยมีข่าวออกมาพอสมควรนะว่าเควินดีรมรัมเนี่ยโอเคพร้อมเดินทางไปฝึกซ้อมทุกอย่างแต่ว่าอาจจะมีอาการตึงๆตรงน่องอันเนี้ยถ้าหากว่าอยากจะเน้นเกมรับแล้วก็ปิดเกมเปิดด้านข้างของศรีลังกาเนี่ยนะครับคาดว่าธีราทรบุญมาทันน่าจะเป็นอีกหนึ่งโจทย์ที่เหมาะเลยสำหรับการออกสตาร์ทเพราะว่าถ้าหากว่าธีราทรไปยืนอยู่ตรงกลางเนี่ยแล้วแอนโทนีฮัตสันเนี่ยมีความชื่นชอบสารัชอยู่เย็นอยู่แล้วในการใช้งานและมั่นอกมั่นใจเพราะว่าเป็นมิดฟิลด์ที่คู่บุญของแกมาอารมณ์ประมาณนั้นนะซึ่งถ้าใช้ร่วมกันเนี่ยอาจจะดูแล้วเนี่ยมันอาจจะช้าอาจจะไม่สามารถช่วยแนวรับได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอาจจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่โยกธีราทรมาทางด้านแบ็กซ้ายก็เป็นได้แล้วที่สำคัญเควินก็มีอาการตึงนะตรงน่องเนี่ยแหละครับมันก็เลยว่าถ้าธีราทรมาตรงนี้ดูแล้วจะทำผลงานได้ยอดเยี่ยมในพื้นที่นี้นะครับขณะที่ทางด้านขวาแอนโทนีฮัตสันหลังจากจบเกมที่นิโคลัสมิเคลสันเนี่ยยังไม่สามารถโชว์ฟอร์มสุดยอดของตัวเองได้แต่เขาก็ยังยืนยันว่านี่คือหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดแล้วก็จะต้องลงสนามแน่นอนแล้วถ้าหากว่าเกิดมีอะไรที่ผิดคาดขึ้นมานิโคลัสมิเคลสันเนี่ยแหละครับจะโยกไปทางซ้ายแล้วขวาเนี่ยก็ยังมีวาริศนะครับยังมีนักเตะคนอื่นๆเนี่ยมา support ตรงนี้สุพรรณบุรีรัตน์ซึ่งอันเนี้ยมีการป้องกันและเตรียมการเอาไว้แล้วซึ่งฮัตสันก็มองว่าถ้ามีอะไรไม่โอเคก็ยังสามารถใช้นิโคลัสมิเคลสันเนี่ยโยกมาซ้ายแล้วก็มีตัวอื่นๆสำรอง spare เอาไว้แล้วคู่เซนเตอร์แบ็คครับเป็นคู่เดียวที่ลงมาและตอนนี้ต้องใช้คู่นี้แต่ต้องยอมรับว่ามีความช้ามีเรื่องของการเล่นร่วมกันก็มีช่องว่างให้คู่แข่งเนี่ยได้โจมตีแทงทะลุช่องเราจะเห็นได้เลยว่าถ้าถูกแทงทะลุช่องแล้วไม่มีแบ็คเข้ามาช่วยไม่มีตรงกลางเข้ามาช่วยพร้อมไปสุดเส้นเลยนะครับดวลประตูหนึ่งต่อหนึ่งนี่ก็จะเห็นมาแล้วนะในนัดสิงคโปร์เนี่ยโดนทะลุอิกซานมาเขาเล่นชิ่งเจอสถานการณ์ตัวผู้เล่นน้อยกว่านะครับแต่ว่าต้องยอมรับว่านัดแรกเนี่ยแบ็คเราเติมเยอะพอเติมเยอะเหลือคู่เซนเตอร์แบ็คเนี่ยแค่สองคนเท่านั้นพอเหลือสองคนแบบนี้เขามาสามเขามาสองเขาสามารถเลี้ยงจี้เลี้ยงกินตัวแล้วยิงประตูได้ทันทีมันอันตรายมากๆตรงนี้ฮัตสันเนี่ยจะต้องมองแล้วแหละว่าจะหาใครมาช่วยปิดพื้นที่อาจจะหุบแบ็คเข้ามาหน่อยไหมถ้าไม่เติมเยอะโลมาข้างหนึ่งขึ้นข้างหนึ่งหุบมาแล้วใช้มิดฟิลด์ลงมาก็จะกลายเป็นสี่คนเหมือนเดิมนะครับซึ่งตรงกลางตัวรับเนี่ยต้องคอยมาช่วยพรรษากับณัฐพงษ์อยู่แล้วเขาเรียกว่ามาสกรีนก่อนนะครับอย่างน้อยกระแทกอย่างเวลาอะไรมันมาเร็วๆเนี่ยลดความแรงของมันไปก่อนตัดไปก่อนทิ้งมันอาจจะมาได้แต่มันช้าลงอะพรรษากับณัฐพงษ์น่าจะเก็บกินได้สบายถ้าหากว่าเป็นแบบนั้นซึ่งถ้ามองแล้วเนี่ยก็คาดว่าน่าจะเป็นธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรที่จะมาทำตำแหน่งตรงนี้ได้ดีที่สุดณตอนนี้ ขณะที่สารัชเนี่ยก็คอยช่วยอยู่แล้วสลับกันใครจะขึ้นใครจะลงใครจะ sit down อยู่ตรงนี้ซึ่งทั้งสองคนนี้มีศักยภาพในการเล่นแบบนี้แต่ธนวัฒน์เนี่ยจะสามารถสร้างเกมบุกได้มากกว่าแล้วก็พละกำลังเรี่ยวแรงเนี่ยก็มากกว่าสารัชเช่นเดียวกันแต่ว่าถ้าทางด้านของเทคนิคการจ่ายบอลการแทงบอลตรงนี้ก็คงจะไม่มีใครเหมือนธีราทรแน่นอนแต่ก็จะเปลี่ยนรูปแบบการเล่นมันมีได้มันก็ต้องมีเสียนะครับในตำแหน่งตรงนี้เพราะฉะนั้นแล้วคู่นี้น่าจะเป็นคู่ที่ ฮัดสันน่าจะเลือกใช้แต่ถ้าพลิกล็อกเลยเนี่ยนะพีระดลลงมากับสารัชนี่ก็มันดีเหมือนกันนะครับอ่ะไปต่อในเกมรุกครับชนาธิปสงกระสินจะเป็นคนเก็บบอลขับเคลื่อนทะลุทะลวงคลองบอล บังบอลนะครับเก็บบอลไว้กับตัวแล้วก็จ่ายให้กับเพื่อนนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นสุภโชคหรือเสกสรรที่อยู่ทางด้านซ้ายและทางด้านขวาชนาธิปน่าจะมีบทบาทมากขึ้นนะครับในเกมเจอกับศรีลังกาอย่างแน่นอนและแท้จริงเลยนะเพราะชนาธิปเนี่ยเป็นพี่ใหญ่อยู่แล้วนะในการสร้างเกมรุกส่วนสุภโชคสารชาติเนี่ยมีทั้งซ้ายของธีราทรที่จะแทงขนานให้ตัวเองวิ่งขึ้นหน้าไปจะตัดเข้าในก็ได้แต่พี่อุ้มเนี่ยเขาจะไม่ได้ไปเติม overlap เยอะขนาดนั้นนะถ้ามองในเกมแบบนี้แต่ถ้าไปสุภโชคก็สามารถร่วมเล่นได้แต่สิ่งที่จะได้แน่ๆคือเกมริมเส้นนะครับที่แทงขนานเส้นไปวิ่งแข่งไปแทงทะลุ cut in ตัดเข้าในมาจี้มาปั่นเข้าเสาสองอะไรอย่างเงี้ยอันนี้น่าจะเห็นจากสุภโชคสารชาติได้เยอะเพราะว่าทางซ้ายเนี่ยมันแหมมันหวานเจี๊ยบจริงๆนะครับขณะที่ทางขวาไม่ใช้ไม่ได้เอาจริงถ้าพูดแบบตรงไปตรงมาไม่ใช้ไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงเสกสรรลาตรีครับคือฟอร์มร้อนแรงขนาดนี้ยิงต่อเนื่องขนาดนี้คือคือต้องบอกว่าของกำลังร้อนจะเก็บไว้ทำไมครับมันต้องใช้คือจะไป drop แล้วเอาคนที่แบบเหมือนกับว่าอ่ะเดี๋ยวรอผลงานจะดีหรือว่าเอาคนที่มันดีอยู่แล้วลงไปเลยเพราะฉะนั้นผมมองว่าเสกสรรลาตรีตั้งแต่มาทีมชาติไทยชุดใหญ่เนี่ยร่างทองมากครับไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องไป drop เสกสรรลาตรีใช้ครับยิงอย่างนี้ต้องใช้ใช้เลยแล้วเดี๋ยวยิงอีกแน่นอนอันนี้ก็เรียกว่าสร้างความมั่นใจต่อเนื่องมักจะมีอะไรพิเศษพิเศษเสมอเวลาที่นักเตะมั่นใจเลยนะครับผมว่าแนวรุกเนี่ยอันนี้จัดเต็มสุดๆขณะที่ข้างหน้าครับมันเหลืออยู่สามคนธีรศักดิ์เผยพิมายปรเมศแล้วก็จูด ซุนทัพย์เบลถ้าเอาใจผมนะยังไงก็แบบใส่เลยแต่ว่า ต้องบอกว่าอากาศมันร้อนเนี่ยตรงนี้เนี่ยเป็นปัจจัยถ้าจะใส่จูด ซุนทัพย์เบลไปอาจจะรอในครึ่งหลังหรือเปล่าเป็นตัวแก้เกมตัวทีเด็ดเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยธีรศักดิ์เผยพิมายเนี่ยลงไปนัดแรกไม่ค่อยประทับใจขนาดนั้นแต่ปรเมศอาจวิไลถ้าสมบูรณ์จริงถ้าพร้อมจริงผมว่าจะใช้ความแข็งแกร่งของเขาความอึกความถึกความทนนะครับแล้วก็ประสบการณ์ในเจเจลีกเนี่ยถึงอาจจะไม่ได้ลงแต่ว่าน่าสนใจว่าน่าจะลองจับใช้ไปเลยไหมนะครับแต่มันก็สุ่มเสี่ยงนะแต่ถ้าไม่ใช่ปรเมศกับธีรศักดิ์เนี่ยก็ต้องยอมรับนะระหว่างธีรศักดิ์กับจูดเนี่ยใส่จูดเลยนะครับจัดไปเลยนะครับ ใส่เต็มๆไปเลยแล้วดูซิว่ามันจะเป็นยังไงเพราะธีรศักดิ์เนี่ยถ้าเอาลงเป็นตัวสำรองผมว่าน่าจะยิงได้นะครับแต่ถ้าลงเป็นตัวจริงเนี่ยก็ต้องลุ้นว่าแต่ละวันเนี่ยมันจะออกมาเป็นแบบไหนอย่างไรอ่ะนี่ก็คือทีมชาติไทยชุดแบบ full option ใส่สุดแล้วอะคือเกมรับก็ได้เกมลุกก็มาผมเชื่อว่าไม่ยากเกินไปสำหรับช้างศึกในการเยือนศรีลังกาถึงแม้ว่าเขาจะมีนักเตะที่มาจากยุโรปมากมายขนาดไหนก็ตามแต่ถ้าเราเล่นในเกมของเราแล้วเราทำได้สามแต้มแน่ๆนะครับอ่ะนี่คือทั้งหมดทั้งมวลถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามก็ได้โดยการกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ใครอยากได้ทาวน์โฮมสามชั้นดูทางนี้เลยนะครับ พื้นที่จุใจทำเลทองติดเรียบทางด่วนนะครับ ใกล้ห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์คริสตัลพาร์คและที่สำคัญเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ไปแป๊บเดียวถึงครับ และต้องบอกเลยนะครับว่าตกแต่งพร้อมอยู่นะครับ สามารถถือกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลย และที่สำคัญโซลาร์เซลล์ติดมาให้เรียบร้อยแล้วประหยัดค่าไฟของคุณไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในทุกเดือน โดยไม่ต้องติดเองแบบนี้ อย่ารอช้ารีบซื้อกันได้เลยครับ